เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 7 4 5 8 เลขชุด 2 ตัว 70 72 73 76 40 42 43 46 เลขชุด 3 ตัว 872 673 843 146 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 50 เข้า 2 ตัวล่าง นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 1 6 8 เลขชุด 2 ตัว 12 14 13 15 82 84 83 85 62 64 63 65 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 5 เข้าหลัก 10 ล่าง ผังเลขล็อกงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่นในตาราง 8 4 7 5 9 เลขชุด 2 ตัว 84 85 87 89 74 75 78 79 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่นในตาราง 7 เข้าหลัก 10 หลักหน่วยบน 7 7 5 เข้าหลัก 10 ล่าง